ได้แนวทางการทำงานใหม่ๆ จากอะไรที่มันเดิมๆที่เราคิดว่ามันถูกต้องอะค่ะ จริงๆแล้วมันกลับไปหมดเลย มันเปลี่ยนไปหมดเลยอะค่ะ ดีมากๆเลยนะคะ ก่อนหน้านี้เราก็คิดว่าในสิ่งที่เราทำมันดีที่สุด แต่มันมีสิ่งที่ดีกว่านั้นที่เราไม่เคยคิดแล้วมันเป็น shortcut อะค่ะที่พี่เบนซ์นำมาให้
ต้องบอกเลยว่าพี่เบนสอนในเรื่องเกี่ยวกับการปรับทัศนคติของอาชีพค่ะ แล้วก็สอนในเรื่องเกี่ยวกับวิธีการที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราอะได้เข้าใจมากขึ้นในแต่ละขั้นตอน มันเหมือนให้เราติดอาวุธอะค่ะ ให้เราออกไปเวลาเราเจอลูกค้า ก็ขอบคุณพี่เบนมากๆค่ะ
สำหรับการเรียน 2 วันนะครับสิ่งที่นำได้คือน้ำรู้สึกว่ามันเหมือนมองเห็นอนาคตตัวเองอะมันรู้เลยได้ว่าถ้าเรามีเครื่องมือแบบนี้แล้วเราเอาไปใช้เนี่ยเราเชื่อว่าเราจะดีกว่าวันนี้แน่เราจะต้องทำได้ดีกว่าวันนี้เพราะว่า ทุกๆอย่างที่สอนมาเนี่ยมันเอาไปใช้ได้ทุกเรื่องเลย
ขอบคุณพี่เบนนะคะสำหรับการอบรม2วันนี้ทำให้กวางได้รู้เกี่ยวกับว่าวิธีการเข้าหาลูกค้าแล้วก็เอาเครื่องมือที่เราได้เรียนรู้มาก่อนหน้านี้มาประยุกต์ใช้ให้มันถูกต้องให้มันกระชับขึ้นทำให้รู้สึกว่าน่าสนใจมากขึ้นจะเอาไปปรับปรุงแล้วก็ไปใช้กับลูกค้าค่ะ
สิ่งที่รู้สึกชอบมากๆก็คือเหมือนกับว่าได้ทบทวนสิ่งที่ตัวเองรู้อยู่แล้วแต่ว่าทำให้มันมีประสิทธิภาพมากขึ้นแล้วก็กระชับย่อบางอย่างคล้ายๆได้มารับกับอาวุธที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยค่ะ
ขอบคุณพี่เบนนะคะที่มาแชร์ประสบการณ์ดีๆให้ฟังค่ะ แล้วก็ทำให้ได้มีคำพูดหรือว่า keyword ต่างๆ ที่สามารถนำไปใช้คุยกับลูกค้าแล้วก็เพิ่มความมั่นใจให้นะคะ ก็ขอบคุณมากเลยค่ะ
คือวันนี้เรามีความมั่นใจเพิ่มมากขึ้นว่าความสุขกับความสำเร็จเนี่ยมันมาพร้อมกันได้ ถ้าหากว่าเรามีทัศนคติที่ถูกต้องมี mindset ที่ดี แล้วก็มีวิธีการทำงานที่ถูกต้องด้วยค่ะ
2 วันที่มาเรียนเนี่ยผมได้ทัศนคติได้เข้าใจวิชาชีพหลักการทำงานนะครับได้ฝึกเทคนิคได้ฝึกฝน ครับผม ได้รู้จุดอ่อนจุดแข็งของตัวเองด้วยครับก็จะพัฒนาต่อไปครับ
ก็ขอบคุณพี่เบนนะครับ2วันนี้นี่ได้ประโยชน์มากๆเลยเราได้ปรับทัศนคติปรับมุมมองใหม่ๆเกี่ยวกับอาชีพได้เห็นมุมมองใหม่ๆทำให้เรามีความมั่นใจมากขึ้นในการออกหาลูกค้าและเรายังได้รู้เทคนิคต่างๆในการที่จะเข้าหาผู้คน
ว่าแบบ2วันนี้เป็นอะไรที่แบบว่าได้ความรู้ได้เทคนิคแล้วกันเนาะได้วิธีการที่แบบว่าเราจะเอาไปปรับใช้กับชีวิตจริงๆได้อย่างไรนะครับซึ่งมันก็เหมือนกับการแบบรับอาวุธที่มันมีอยู่ให้มันคมมากขึ้นแล้วก็ใช้ได้กับทันยุคทันสมัยมากขึ้นนะครับต้องขอบคุณพี่เบนมากครับ
ต้องบอกว่า2วันที่ผ่านมานะครับได้ทั้งในเรื่องของทัศนคติแล้วก็ที่ผมสังเกตได้คือไม่ว่าจะเป็นวิธีการสอนหรือว่าเนื้อหาต่างๆเนี่ยมันมาจากในเรื่องของ storytelling ในการเปรียบเทียบให้คนเห็นภาพที่มันชัดทำให้ข้อมูลต่างๆเนี่ยมันเข้าใจง่ายมากยิ่งขึ้น
จากที่ไม่รู้ก็เป็นเปิดโลกให้เรารู้ขึ้น การที่จะทำยังไงให้เข้าหาลูกค้าได้ดีขึ้น พยายามปรับตัวให้ได้มากขึ้น ได้เทคนิคในการเรียนรู้ว่าก่อนที่เราจะขายก่อนที่เราจะเปิดแบบเนี่ยเราควรทำอะไรก่อน
ได้ทัศนคติในการทำงาน ได้รู้จุดอ่อนของตัวเองว่าต้องควรไปปรับตรงไหน ได้รู้เทคนิคต่างๆจากพี่เบนเยอะแยะเลยค่ะ
ก็อย่างแรกก็คือวิธีการปรับ mindset นะครับ ได้เครื่องมือกระบวนการทำงานนะครับ แต่ที่สำคัญก็คือได้รู้จุดอ่อนจุดแข็งของตัวเอง
ทัศนคติเราอะเปลี่ยนดีขึ้น ได้เครื่องมือได้วิชาได้เคล็ดลับต่างๆจากพี่เบนนะคะ ให้เราออกไปใช้เจอลูกค้า คิดว่าสามารถจะทำได้แบบดีมากขึ้นขึ้นกว่านี้ไปอีกค่ะ
ก็ปรับเรื่องทัศนคติ แล้วก็อาวุธที่จะออกไปหาลูกค้าค่ะ ก็ขอบคุณพี่เบนซ์มากๆค่ะ
ก็มาเรียน 2 วันนี้นะคะ ความรู้ค่อนข้างจะเปลี่ยนความคิดแนวคิดของตัวเองอะค่ะว่าเอ๊ะทำยังไงจะมีการฝึกให้มันคำพูดเราคมขึ้นการใช้เครื่องมือที่เคยรู้มาแล้วเนี่ยซึ่งถ้าเราใช้ผิดขึ้นไปเนี่ยก็อาจจะทำให้ผลลัพธ์ไม่ค่อยดีอย่างที่ตั้งใจก็ได้ค่ะ
ทำให้เราเห็นเป็นรูปธรรมมากขึ้น คือบางเรื่องพี่ไม่เข้าใจอะไรที่มันนามธรรมมาก คุณเบนก็อธิบายอะไรที่เป็นรูปธรรมว่ามันก็เป็นประโยชน์กับเรา แล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นอีก step หนึ่งที่ทำให้เราเดินไปข้างหน้าได้ค่ะ
ได้เรื่องของการเปลี่ยนทัศนคตินะครับ มุมมองที่ในการทำงานที่ดีขึ้น ได้เรื่องของเครื่องมือครับที่สามารถเอาไปใช้ได้ และที่สำคัญคือปรับให้เหมาะกับเป็นตัวเราเอง แล้วเอาไปใช้ในกับลูกค้าของเราครับ
ได้ประโยชน์มากๆเลยได้ปรับทัศนคติกับตัวเองของเก่าที่เรียนมาเนี่ยมันก็ต้องปรับปรุงตามยุคตามสมัย ตอนนี้มาเรียนกับเบนซ์เนี่ยก็ได้ปรับอะไรหลายๆอย่างทำให้เข้าใจมากขึ้น น่าจะนำไปใช้แล้วก็ไปสอนเด็กๆในรุ่นต่อไปได้ดีขึ้น
ได้ปรับทัศนคติ พอเรามีการได้ปรับทัศนคติอีกครั้งหนึ่งเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเรา fresh ขึ้น เครื่องมือบางอย่างที่เอาไปใช้คิดว่าน่าจะทำให้ลูกค้าเนี่ยเห็นภาพมากขึ้น